สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะมีอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่ซึ่งทำให้เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือการเงินนี่ยังถือว่าดีนะคะตำแหน่งใบแรกเนี่ยที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็คือไพ่ถ้วยก็เป็นไพ่ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักความสุขครอบครัว นะคะแล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีเรื่องของความราบรื่นด้วยหรืออาจจะมีคนเข้ามานะให้การช่วยเหลือเข้ามาให้การอุปถัมภ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์บ้างนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดียังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะทั้งเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการทำงานหรือยังเข้ามาอุปถัมภ์ดวงเป็นอย่างดี ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายเงินในตำแหน่งนี้นะคะแต่ถือว่าเป็นการหมุนจ่ายที่ยังเกิดประโยชน์คือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการผ่อนบ้านนะหรือมีเรื่องของการนำในเรื่องของเอกสารบางอย่างไปกู้เงินมาลงทุนอันนี้มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะหรือยังทำให้เรื่องตำแหน่งของบ้านหรือร้านเนี่ยยังสร้างในเรื่องของโอกาสหรือผลประโยชน์การเงินให้ถือว่าบ้านหรือร้านยังเก็บทรัพย์หรือเก็บเงินอยู่นะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องที่ถือว่าดีน่าที่จะเข้ามานำข่าวดีหรือเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะหรือข่าวทางไกลนะคะนี่ก็ถือว่าดีมากๆหรือข่าวมงคลต่างๆด้วยในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่คล่องตัวเข้ามาช่วยเหลืองานแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของข่าวดีต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของงานด้วยเรื่องของการเรียนด้วยหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางานหรือมีเรื่องของการเรียนต่อหรือการศึกษาในระดับที่สูง อันนี้ก็มองว่าตำแหน่งนี้ไม่เสียหายนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเป็นตำแหน่งที่ดีจะเข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะจะเป็นคนผิวสองสีผิวขาวผอมบางเข้ามาให้การช่วยเหลือกันด้วยนะคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความเครียดอยู่หรือว่ามีความกังวลใจหรือได้รับแรงกดดันบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะโยกย้ายอันนี้ก็ไพ่ยิปซีก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนะอย่าไปกังวลใจมากนะคะมองว่าปัญหาต่างๆยังแก้ไขไปได้ หรือว่าในเรื่องของการแข่งขันต่างๆนี่คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะก็ยังถือว่ามีเรื่องของผลงานนะคะหรือยังมีเรื่องของโอกาสที่ดีอยู่การทำงานของคนที่เกิดราศีตุลเดือนกรกฎาคมมีอิทธิพลของไพ่งานขึ้นมาถึง2ใบเดือนนี้ยังมีการทำงานเข้ามา แล้วก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างแต่จะยังสามารถแก้ไขไปได้ธุรกิจที่มันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงคนที่เกิดราศีตุลยังแข่งขันกับเขาไปได้นะคะแล้วก็ยังทำให้เกิดโอกาสหรือว่าเกิดในเรื่องของการเริ่มต้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็คือเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์หรือแม้แต่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารอาจจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนแต่มองว่านะคะไม่ได้เป็นเดือนที่แย่ในเรื่องของงานนะงานยังเด่นอาจจะเป็นการบอกคนที่เกิดราศีตุลก็ได้ว่าอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานต้องพยายามปรับตัวจะทำให้เรื่องของโอกาสต่างๆนะคะยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคือบางคนเนี่ยนะอยากจะออกจากงานมาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองอันนี้มองว่าไม่เสียหายรวมถึงบางคนเนี่ยมีโอกาสการทำงานเข้ามาแต่ว่ามีความรู้สึกว่าจะต้องเริ่มต้นไปเป็นลูกจ้างเขาอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่การเริ่มต้นที่เข้ามาเนี่ยเราไม่ชอบไงเราไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้วไม่อยากเป็นลูกน้องแล้วแบบเนี้ยแต่ว่าโอกาสมันเข้ามามันเป็นเรื่องของประสบการณ์น่ะมันเป็นเรื่องของการฝึกฝนน่ะฉะนั้นก็มองว่าในเรื่องของโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันให้อะไรเราได้บ้างถ้ามันให้ประโยชน์กับเราเราก็ทำไปก่อนถ้าตอนนี้เรายังว่างงานน่ะ จนกว่าเราจะมีประสบการณ์มีความเก่งมีความคล่องตัวเราก็จะเติบโตอ่ะส่วนคนไหนนะคะที่มีความคิดที่อยากจะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะก็ต้องมีความมุ่งมั่นให้มากๆบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่รู้สึกว่า เดือนนี้อยากทำงานคนเดียวนะอยากใช้เดียวแบบนี้ อันนี้ก็ต้องไปปรับนะบางทีในเรื่องของการทำงานมันต้องประสานงานกันมันถึงจะลงตัวนะคะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าการทำงานไม่ได้แย่อะไรนะคะก็อาจจะต้องไประมัดระวังในช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ร้อนเรื่องของความคิดต่างๆอันนี้ก็ให้ไปควบคุม ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่าเป็นเดือนที่รายได้การเงินยังส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีตุลนะ ธุรกิจการงานยังทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของกำไรหรือการขยายธุรกิจอะไรก็ยังส่งผลดีการเงินนี่นะคะยังมีการหมุนจ่ายเงินที่ยังเกิดกำไรหรือเกิดประโยชน์อยู่ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของการหมุนจ่ายในตำแหน่งของบ้านหรือร้านบ้างรวมถึงอาจจะมีเรื่องของคนเข้ามาหยิบยืมเงินหรืออาจจะเป็นเดือนที่กำลังจะไปหยิบยืมเงินคนอื่นเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเงินที่หมุนแล้วมันยังเกิดโอกาสนะหรือว่าการลงทุนเนี่ยมันยังเกิดผลตอบรับที่ดีนั่นเองฉะนั้นมองว่าการเงินยังส่งผลดีค่ะ ก็ถ้าจะเตือนก็คือ ถ้ามีคนมาหยิบยืมเงินไม่ควรให้ยืมเงินปากเปล่า หรือว่าถ้ากำลังจะไปยืมคนอื่นจะยืมได้ไหมยืมได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังแบบคบซ้อนอยู่อะนะคะ หรือว่ายังพูดคุยหรือยังเกิดความไม่ชัดเจนนะ แต่ถือว่าดวงความรักนี้ก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ก็ยังเป็นความรักที่ยัง เข้าใจกันนะหรือยังปรับกันได้นะคะ เดือนนี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาในช่วงปลายเดือนบ้าง เรื่องของความรู้สึกที่แย่ๆบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ให้ไปปรับกัน แต่ถามว่ายังรักกันไหมยังรักกันอยู่นะ ฉะนั้นยังต้องปรับกันให้เยอะๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้ออาการอักเสบตามข้อต่างๆบางคนปวดหัวเข่าปวดขาปวดฝ่าเท้านะคะ หรืออาจจะมีปัญหาโรคเกาต์ด้วยอาจจะมีเรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันนะคะ การทำงานของม้ามไม่ค่อยดีนะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ ของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบ แต่อันนี้คือไม่ใช่ปัญหาเรื้อรัง แต่มันจะเป็นแบบเฉียบพลันน่ะ อันนี้เราก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็อย่ารับประทานอะไรที่มันผิด มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของตับหรือฮอร์โมน อันนี้มาจากโรคเครียด หรือการรับประทานยาคลายเครียดต่างๆ ต้องปรึกษาคุณหมอทุกครั้ง ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเรื้อรังนะคะ รวมถึงเรื่องของการดื่มการกินเรื่องของไขมันในเลือดเรื่องของน้ำหนักตัวอันนี้ยังต้องไปควบคุมอยู่ และไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเอง สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด หรือแม้แต่สุขภาพของ บริวารก็ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนี่ดีนะคะ ส่งผลดีนะ รวมถึงคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจยังเข้ามาทำให้เกิดความสำเร็จ หรือเกิดความก้าวหน้า ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ไพ่ยิปซียังสรุปเตือนอยู่ ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะคะซึ่งอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนี่ก็ให้ไปควบคุมแล้วกัน บางคนนี่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรแต่มีหนี้สินไง ก็ต้องไปบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี ก็ยังเตือนในเรื่องของการเงินว่า ถึงการเงินมันจะคล่องตัวแค่ไหน แต่ยังต้องรัดเข็มขัดอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ แต่ก็ค่อยๆเคลื่อนไหวหรือพัฒนากันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินผลประโยชน์หรือทรัพย์สิน ยังเป็นคู่ที่ยังอุปถัมภ์กันอยู่นะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังปรับกันได้ สุขภาพร่างกายนะไพ่ยิปซีก็อาจจะบอกว่าให้ระมัดระวัง บุตรหลานบริวารลูกน้องให้ไปเตือน ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆหน่อยรวมถึงนะคะในเรื่องของอาการปวดกระดูกอาการอักเสบตามข้อต่างๆ หรือปัญหาด้านเส้นผมอาจจะเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานเนี่ยนะคะความใจอ่อนน่ะ ที่มีมากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดผลเสียนะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดเรื่องของความใจอ่อนด้วยนะคะและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานยังเข้ามากดดันคนที่เกิดราศีตุลอยู่การทำงานนะคะยังเป็นช่วงที่อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจใจเย็นๆน่ะ ถึงจะมีคนมาบังคับให้เราตัดสินใจยังไงเราก็ต้องหาข้อมูลนะคะแล้วค่อยๆตัดสินใจไปก่อนคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะลาออกจากงานเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆต้องหางานใหม่ให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยออกไม่อย่างนั้นนะคะมันจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาด เรื่องของบริวารลูกน้องก็ต้องไปปรับกันนะจะทำให้เรื่องของการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสอยู่บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ไม่มีลูกน้องไงกำลังมีความคิดที่จะหาลูกน้องมาช่วยงานก็ยังกำลังคิดว่า จะหาดีไหมอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมก็ไปลอง วางแผนดูนะคะว่าในเรื่องของการมีลูกน้องเนี่ยมันช่วยเพิ่มในเรื่องของรายได้หรือเปล่าหรือมันช่วยลดในเรื่องของภาระลงไหมถ้ามันดีอ่ะนะคะก็ควรที่จะมีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขบอกดีแน่นอนนะการเงินดีนะคะถึงจะมีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้หมดเลยรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาชี้ช่องทางนะคะทำให้เกิดในเรื่องของรายได้หรือการเงินดีๆด้วย ส่วนในเรื่องของความรักไพ่แสงสุขบอกว่าคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นความรักเล่นๆน่ะหรือความรักที่ยังไม่จริงจังอะไรฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางเรื่องต้องรู้จักปล่อยวางบ้างหรือปิดหูปิดตาบ้างนะคะฟังผ่านหูบ้างนะคะอย่าไป ทำให้มันมีปัญหาเยอะนะคะควรที่จะทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวเป็นเรื่องของความสุขหรือการแบ่งปันกันมากกว่าฉะนั้นในเรื่องของความรักต้องปรับกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีตุลอาจจะมีความคิดที่อยากจะปรับปรุงตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของน้ำหนักตัวนะหรือเรื่องของการทำศัลยกรรมต่างๆก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะนี้ก็อาจจะอักเสบหรือเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะบางคนเนี่ยนะคะยืนนานก็อาจจะปวดขาปวดหัวเข่าปวดน่องนี่แหละรวมถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องปากต่างๆนี่ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ดวงดีทั้งเรื่องของการทำงานราบรื่นมีความก้าวหน้าคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวจะเข้ามาสนับสนุนเต็มที่การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องแล้วจะมีโชคการเงินด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่โดดเด่นเลยคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีแล้วก็อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลหรือมีการตั้งครรภ์ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้ถือว่าส่งผลด้านดีการทำงานเกิดโอกาสเกิดความก้าวหน้า อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารหรือสัญญาบางอย่างบ้างนะคะก็ให้ไปตรวจสอบดูนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องอยู่แล้วรวมถึงคนไหนที่กำลังเดินเรื่องกับสถาบันการเงินอันนี้ถือว่าถูกโฉลกหรือว่ามีความคิดที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือกำลังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่หรือกำลังเดินเลื่อนไฟแนนซ์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะก็ให้รอบคอบเรื่องของเอกสารตรวจสอบรายละเอียดให้เยอะๆหน่อยว่าจะซื้อหรือขายนะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ลงตัวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าให้ปรับกันบ้างหรือหาเวลาใกล้ชิดกันคนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้การทำงานอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคือถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือการบัญชีอันนี้มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่างานอาจจะไม่ได้มากอะไรหรือว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะอาจจะทำแค่นี้แหละแต่รู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ได้แย่อะไรอ่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานมันอาจจะยุ่งๆก็จริงอ่ะแต่รู้สึกว่ายังควบคุมได้นะคะแล้วก็ไม่อยากรับงานไปมากกว่านี้ อยากจะรับงานหรือทำงานแค่นี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่อาจจะหมุนเงินค่อนข้างมากนิดนึงนะฉะนั้นก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แต่ถ้ามีความคิดที่จะไปยืมเงินคนอื่นมีโอกาสยืมได้นะแต่ถ้ามีคนมายืมเงินตัวเองในช่วงเดือนนี้อย่าให้ยืมปากเปล่าค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะถือว่าจะมีคนเข้ามาพูดคุยมากกว่า1คนเป็นการคบซ้อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะคนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะการทำงานหรือการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจค่อนข้างสูงปัญหาความขัดแย้งภายในหรือการปรับโครงสร้างต่างๆอาจจะเกิดขึ้นแต่ถือว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาหรือความยุ่งยากแล้วทำให้เกิดความสำเร็จหรือเกิดผลงานที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมาจากงานส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะหรือพบรักต่างวัยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามจะกลับมาปรับในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์กันได้คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าดวงดีดวงเด่นทั้งเรื่องของการงานการลงทุนเรื่องของการขยายธุรกิจต่างๆแล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินต่างๆยังเกิดสภาพคล่องด้วยส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะมีคนเข้ามาคุยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาค่อนข้างมากเพราะอาจจะถูกกดดันในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนหรือใช้ความพยายามอย่างมากในเรื่องของการควบคุมเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆให้เกิดความลงตัวนะคะอาจจะถูกกดดันจากผู้ใหญ่นะคะหรือบางคนก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานอันนี้ให้ใจเย็นๆนะให้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารหรือการใช้คำพูดนะคะอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงหรือส่อเสียดจะทำให้มีศัตรูเพิ่มขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์เองยังต้องรอบคอบส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกัน จะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันอันนี้ต้องปรับกันให้เยอะๆหน่อยบางคนที่เกิดวันศุกร์ยังอยู่ในช่วงว่างงานอยู่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารอเขาเรียกไปสัมภาษณ์ก็ได้ฉะนั้นเดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่เหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยที่จะสดใสในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนี่มันก็ยังต้องอดทนให้เยอะๆนะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะอาจจะเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความเหนื่อยนะคะหรือมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขเรื่องของการเริ่มต้นต่างๆยังเกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกงานอบรมงานหรือทดลองงานอยู่อาจจะค่อนข้างมีความกังวลใจแหละหรือค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เรื่องของการเจรจาเรื่องของสัญญาบางอย่างอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะแต่คนไหนนะคะที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะรวมถึงนะคะเป็นช่วงเดือนที่หาบริวารน่ะหรือลูกน้องมาช่วยงานอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของบริวารนี่แหละ คือบริวารค่อนข้างที่ไม่ค่อยเชื่อฟังชอบทำอะไรแบบไม่ยอมปรึกษานะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกันได้ง่ายๆนะอันนี้ก็ต้องใจเย็นแล้วก็ปรับกันไปนะคะการเงินก็ไม่ค่อยดีนะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วยเรื่องของลูกหลานด้วยนะคะหรือมีการต่อเติมซ่อมแซมบางอย่างส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันมีความขัดแย้งกันได้ง่ายโดยเฉพาะบางคู่นี่เป็นรักต่างวัยอ่ะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายๆเลยนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือปรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันให้เยอะๆหน่อยนะบางคนเนี่ยนะหรือคู่รักก็จะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนี่แหละทำให้ความสัมพันธ์ก็กระทบกระทั่งกันนะคะหรือว่าผิดใจกันได้ตลอดเวลาเลยนี่ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็อาการปวดเคล็ดขัดยอกหรือการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลมองว่านะเป็นเดือนที่เริ่มต้นด้วยความสุข นะคะแล้วการทำงานก็ยังทำให้เกิดโอกาส ในช่วงต้นเดือนนะพอเข้าไปสู่กลางเดือนแล้วอาจจะมีปัญหาบ้างโดยเฉพาะนะคะในช่วงปลายเดือนเนี่ยเรื่องของความรู้สึกเรื่องของความใจร้อนนี่ต้องระมัดระวังนะคะจะทำให้โอกาสต่างๆนี่นะยังส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีตุลอยู่นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคล วันที่สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพฤหัส แล้วก็วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยง ก็คือ วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอังคาร ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ